เจ็ด ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด นี่คือหนึ่งวันที่ถูกปักอยู่บนเสาหลักแห่งความอัปยศในประวัติศาสตร์อเมริกา ญี่ปุ่นส่งเครื่องบินรบ สี่ร้อยสิบสี่ ลำ บินผ่านน่านฟ้าฮาวายของอเมริกา ขณะนั้นกองทัพอเมริกาถึงจะรู้สึกตัว ว่าญี่ปุ่นจะโจมตี Pearl Harbor แบบไม่ทันตั้งตัว ขณะที่ทหารอเมริกาบนดาดฟ้ายังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ญี่ปุ่นได้เริ่มการทิ้งระเบิดแล้ว เครื่องบินทิ้งระเบิดลุกขึ้นเร็ว ทหารอเมริกาที่ไม่ได้เตรียมตัวตื่นขึ้นมาจากเสียงระเบิดที่ดังสนั่น กุ๊กคนนี้กำลังปอกมันฝรั่ง ได้ยินเสียงข้างนอกยังนึกว่าเป็นการฝึกซ้อมรบอีก แต่ไม่รู้ว่าเรือรบของเขาได้ถูกเครื่องบินทิ้งระเบิดของญี่ปุ่นล็อกเป้าแล้ว ระเบิดตกลงมาจากความสูง สี่สิบ เมตรอย่างตรงๆ ทะลุดาดฟ้าเรือตรงเข้าไปถึงดินปืนในเรือรบจนระเบิดพร้อมกัน เครื่องบินทิ้งระเบิดของญี่ปุ่นกราดยิงเรือรบของอเมริกาอย่างบ้าคลั่ง